ตาหวานอีกแล้วพี่มดชอบทำตาหวาน
เขารู้สถานะ
น้องมินนี่คนจังหวัดไหนครับเนี่ย โหแถวนี้ด้วยมด
นนทบุรี
มดเอาอีกแล้วมดแจ้งเกิดแล้ว
มดเลย
มดที่ไหน
แม่กลอง อ้าวยายไม่ไปอยู่ที่ร้านทำอะไรอ่ะ
เปล่าวันนี้น้องเขาน่ารักได้ขออยู่ตรงนี้นานหน่อย
ที่ตอนไม่มี
สองคนนี้หน้าเหมือนกันเลยนะ
ร้านอย่างเดียว
เหมือนกันไหม
ไม่ต้องเปิด
รู้จักกันมาก่อนไหม เอาจริงๆ แล้วแม่คนละแม่
น้องเอ็มดูไลฟ์อยู่
เฮ้ยพูดจริงพูดเล่นมันเนี่ย กูชักเริ่มงง จริงป่ะ โอ้ ชักปวดหัวเจอมดคนนี้ก็ปวดหัวแล้วเจอน้องมิ้นกับน้องหญิงอีกคนนึงอีกสองคน สวัสดีครับ วงเวียนใหญ่มาเดี๋ยวต้องเจอกับมดเวียนใหญ่หน่อย มดวัดใหญ่ มดวัดใหญ่
นี่ดูทุกคนนะ พระบ้านนะพระบ้าน
พระบ้านใช่ไหมครับ
ไม่เคยเช่าเลย
ได้ผมดูให้อยู่แล้วทุกองค์แน่นอนครับ โอ้โห โอเคเริ่ม พระพี่ไม่ใช่แบบที่เขาเล่นกันเลยอ่ะ อย่างเงี้ยปล่อยไม่ได้ครับปล่อยไม่ได้เนาะขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ พระสวยทั้งสององค์นะครับ มา วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่พันทิพย์งามวงวานนะครับ ระหว่างนี้ต้องให้น้องเขาช่วยอีกคนหนึ่งไหม โอเคเอาน้องแซกนะน้องแซกแหมปกติไม่ค่อยเห็นตรงนี้นะ ไอพี่เคงไปไหนว่าซื้อรองเท้า แม่งซื้อมาชั่วโมงแล้ว
เขาไปซื้อเถอะ สภาพพักเละเลย
ซื้อมา3 ชั่วโมงนะยังไม่ได้เหรอ
จริงๆขึ้นมาชั้น 7
มันเปิดหรือเปล่า
เปิดขนาดตลาดรองเท้า
แล้วให้มันเดินมันหายที5 ชั่วโมงอะ นึกว่ามีขายข้างล่างนะ มีอันนี้กรอบมันเป็นกรอบนาค กรอบนาคอาจจะขายได้ แต่พระไม่เล่นกันอ่ะเดี๋ยวอันนี้คืนก่อนเดี๋ยวผมแยกไว้ให้ก่อน2 องค์นะอันนี้หนูคืน ปวดฉี่แล้ววะ
ชาเขียว
เออใช่ป่ะกินชาเขียวปวดฉี่ป่ะ
ไม่แต่ ไม่รู้อะแต่ของเฮียบอกกูกินชา
เออใช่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 ว่าทำไมนี่ฉี่ไป3 รอบแล้วอ่ะ สวัสดีครับเราอยู่พันทิพย์งามวงวานนะ ตอน
รอบก่อนก็วันอาทิตย์ ที่โดน
ใช่ใช่ไหมที่มันพูดเฮ้ยวันนี้มีลิเวอร์พูลป่ะ
ใช่มัน มีครับ
ลิเวอร์พูลกับอะไรเวสต์แฮมเหรอ
ไม่เจอกับ
วูฟเหรอหรืออะไรเจอกับอะไรถาม FC
ไม่อยากดู
โอ้โหเมื่อคืน
ช่วงหลังมึง
ดูซันเดอร์แลนด์เนี่ย
ทำไมซันเดอร์แลนด์สรุปแพ้ไหมเนี่ย
สเปอร์แพ้ครับ
ซันเดอร์แลนด์ชนะใคร
แพ้
ซันเดอร์แลนด์ชนะอะไร
ซันเดอร์แลนด์ขึ้นมาอยู่ที่สี่ ยังอยู่ที่สี่
ซันเดอร์แลนด์ชนะอะไร
ว่านบอลเล็กเนี่ย
เมื่อวานเห็นแมนซิตี้แม่งชนะนี่หว่า 3-2 ว่ะ
โอ้นาทีบาป
โอ้โห
จริงป่ะ
เชียร์ให้แพ้อยู่เนาะ
นาทีบาปแบบทดเวลาจากเจ็บ
บาปมากเลยใช่ไหม
ตอนแรกนำ2-0แล้วมาเสมอ2-2
เราแพ้ 3-2 นี่
ลิเวอร์พูลอยู่ไหน
ฮะ
อ๋ออยู่ด้านล่าง
เฮ้ย เฮ้ยแมนยูเท่าไหร่วะตอนนี้แมนยูเท่าไหร่
โอ้ยเจอเวสต์แฮมด้วยอ่ะ
ไม่มีพระเลยอ่ะ คือส่วนใหญ่จะไม่ใช่อันที่เขาเล่นกัน เนี่ยพวกนี้ขายได้องค์หนึ่งหลักร้อยเองเนี่ย ตรงนี้เราเช่า 1,500 ส่วนอันนี้กรอบขายได้2 อันนี้น่าจะ เกือบหมื่นแล้วมั้ง
แต่พระไม่เอา
พระแมวบอกเขา
ดูที่สุดของที่สุด
14 ครั้ง ชมพูหวานมากชมพูหวานมากนะครับ
เบียร์ เบียร์
โอเค น้องมิ้นเป็นพิตตี้มากี่ปีแล้วครับ โอ้นี่อายุเท่าไหร่เนี่ย20 25โอ้ เพิ่งเรียนจบเหรอเพิ่งเรียนจบได้8 ปีแล้วใช่ไหม
มา2 ปี
จบแถวนี้ปะ
ใช่ค่ะศิลปากร
โอ้ ศิลปากรนี่เรียนอะไรอ่ะบริหารสาขาอะไร
บริหารงานอีเวนต์ค่ะ
ฮะ
มีสาขาการจัดงานนิทรรศการและงานอีเวนต์
เอาจริงดิ เฮ้ยมีนี้สาขานี้ หรือว่าเขามีอย่างนี้แล้วอยู่แล้วทุกที่ทุกมหาลัย
เกือบเกือบค่ะหลังๆมานี้อย่างศิลปากรก็จะมีเป็น
พี่
ไอดอลอะไรเงี้ยขึ้นมาใหม่
ฮะ
ใช่หนูก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
มีคณะไอดอลด้วยเหรอ
ใช่
แล้วน้องหญิงอ่ะน้องหญิงเป็นอยู่วงการนี้มากี่ปีครับ อ๋อ หนูเพิ่ง18ใช่ไหม โอเค มีเขาเรียกอะไรนะอะไรนะเมื่อกี้หนูบอกสาขาอะไรนะ คณะอะไรเขาอยู่คณะอะไรไง
ไม่รู้คือหนูเจอรุ่นน้อง
สาขาไอดอล
ใช่ใช่
เฮ้ย
เหมือน
ครู
แบบใหม่เห็นน้องว่า
มดคุณต้องไปเรียนนะสาขาไอดอลเนี่ยเพราะคุณเป็นไอดอลของ หนุ่มๆทุกคนเลย โอ้โหมีสาขาไอดอลด้วยเหรอเนี่ย
ได้เลยครับพี่
คิดถึงน้องแจน น้องเจนหรือน้องแจนมามอง
เคาะหน้าจอได้นะครับ
ต้อง เคาะหน้าจอได้นะครับสัก1 ล้านนะเดี๋ยวจะแจกช่องทางธรรมชาติของน้องเขานะครับ น้องรู้จักช่องทางธรรมชาติไหม ป่า ไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่ ช่องทางธรรมชาติในที่นี้หมายถึงว่า ช่องทางติดต่อกับน้องไง
มาครับตามเดี๋ยวมาเลยท้ายแถวนะ
เช่นอจอะไรเงี้ยอจช่องฟ้าช่องอะไรเงี้ยสมมุติว่าถ้าเกิดมีคนเคาะใจครบ1 ล้าน ก็จะแจกช่องทางธรรมชาติของน้อง เฮ้ยตอนนี้แม่งมันแบบ
ไม่มันยังไม่แจ้ง
ไม่มันเป็นทุกที่เลยนะ ตอนนี้ ช่องฟ้าเป็นไงอันนี้ยังไม่เล่นครับแท้แต่ยังไม่เล่นครับ
ช่องทางธรรมชาติหมายถึงน้องจะลักลอบเข้าเมือง
<laughs>
เก็บแล้วเอาถาดวางไว้นะครับ
ต้อง เจอ สาขาอะไรนะคณะอะไรนะสาขาไอดอลโอ้โห งงเลยมีสาขานี้ด้วย ฮะ
มันโดนอีกเหมือนแบบตอนนั้น
ปั๊มไม่ขึ้นใช่ไหม
ในซอยเลยครับ
มันเป็นของ